วันนี้วันเสาร์ที่ 28 ธันวาคม 2019 ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 7:45 น.นะครับ อุณหภูมิตอนนี้อยู่ที่-5 องศานะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะไปทานข้าวก่อน นะครับ หาข้าวเช้าทานก่อน น่าจะแถวๆที่พักเนี่ยครับผม เสร็จแล้ววันนี้ plan ก็คือว่าผมน้องๆแล้วก็หลานๆเนี่ยจะไปที่พาจูนะครับ พาจูพรีเมียมเอาท์เลท ก็จะนั่งรถเมล์ไปประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับ น่าจะถึง ก็เดี๋ยว ไปดูกันว่าวันนี้เราจะทำอะไรกันบ้างนะครับ
ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปพาจูเรามาขึ้นรถ วิธีคือเดินออกมาจากทางนี้ ทางนู้น คือทางออกหนึ่งเดินตรงขึ้นมาเรื่อยๆเดินตรงขึ้นมาเรื่อยๆ ผ่านมาหนึ่งแยก ผ่านมาหนึ่งแยกเราจะเจอสตาร์บัค
ก็ไม่มี
เราจะเจอสตาร์บัค แล้วก็จะมีรถนี่ รถขึ้นรถ2200เพื่อไปพาจูเอาท์เลท นี่คือสตาร์บัค นี่2200ขึ้นรถเลย ต้องตุ๊ดติดเหรอของเขาไม่พออ่ะ เขาเหลือแค่ไม่กี่ร้อยเอง ตอนนี้เราอยู่ในรถกันแล้วอย่าผลักลงดิ ข้างนี้ก็ติดอิน ตอนนี้เราอยู่ในรถแล้วแล้วเราจะไปพาจูกันนะจ๊ะ
นี่ครับเราอยู่บนรถบัสนะครับ 2200 สาย 2200 นะครับที่จะไปพาจู เป็นไงบ้างอั่งเปาเมื่อกี้เราวิ่งกันทันไหม
โอ้โห ออกกำลังกายยามเช้า
ออกกำลังกายยามเช้านะครับ เพราะว่ารถมาถึงพอดีเลยกับที่เรามาถึงตรงป้ายรถบัสพอดีนะครับ
มันมาถึงก่อนประมาณ นาทีหรือนาทีครึ่ง
เห็นคาตาเลยใช่ไหม
ขาตาที่มันเลี้ยวไปแล้วรถติดไฟแดงอยู่
เห็นคาตาเลย โอเค ก็เดี๋ยวนั่งไปประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับ ก็ เดี๋ยว ถึงปาจูก็เดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกทีนะครับ นะครับเราก็ ลงรถบัส 2200 นะครับมาที่พาจูพรีเมียมเอาท์เล็ตนะครับ ใช้เวลานั่งรถบัสอยู่ประมาณ 40 นาทีนะครับโดยประมาณ ก็มาถึงตรงนี้นะครับ
เอาพี่อนอน โอ้ยหนาว ดูนี่เขาไหม
ครับแล้วเราก็มาถึงพาจูพรีเมียมเอาท์เล็ตนะครับ
ให้มันสั่งเอง หนูเอาน้ำอะไรหนูก็กินนี่น้ำแม่กินกับหนู อ่านแล้วบอกเขา บอกให้ได้นะ อ่านชื่อ
ครับตอนนี้เราก็กำลังจะกลับจากพาจูเอาท์เล็ตนะครับไป ที่ กรุงโซลเหมือนเดิมนะครับ จะกลับไปที่ฮงแด ป้ายตรงข้ามตรงนั้นนะครับผมก็คือเป็นป้ายรถเมล์ที่เราขามาเราลงจอดตรงนู้นแล้วเราก็เดินข้ามถนนมาฝั่งนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นป้ายรถเมล์ฝั่งขากลับไปโซลนะครับ เรามาจากตรงนี้นะครับเราก็เดิน ลงเขามานิดนึง นะครับแล้วก็จะเจอป้ายรถเมล์อันนี้นะครับ เราก็นั่งป้าย 2200 กลับไปโซลเหมือนเดิมนะครับ
อยากกินวาฟเฟิล มีวาฟเฟิลคนรออยู่
กำลังไปไหน
ไปกินข้าว
กินข้าวที่ไหน
ย่านดินแดง ไม่แน่ใจว่าร้านอะไรแต่แปบอกว่ามีภาษาไทย
นะครับ ร้านนี้นะ นี่มี ภาษาไทยด้วย ว้าว เห็นไหมหมูหมักเกลือ บูโกกีเตาย่าง นะครับเราก็ต้องรอคิวนะครับซึ่งมีเป็น10 คิวเลย ตอนนี้เวลา ทุ่ม 45นะครับเดี๋ยวลองมาดูว่าเราจะได้เริ่มกินตอนกี่โมงนะครับ ครับแล้วมีเครื่องเคียงนะครับเขาให้มาเป็นน้ำซุปนะครับ แล้วก็มีผัก ต่างๆนะครับกิมจิ กระเทียมซอส
นี่ก็คือสไปที่นี่นะครับ
อันนี้คืออะไรครับผม
สไปร์
สไปซ์เหรอครับสไปซ์ของเกาหลีมันก็คือเหมือนกับ ไซเดอร์
เออหมดไปแล้ว นี่อร่อยไหม ปูมันขาดจู อันนี้มีอันนี้มี
อันนี้อะไรครับอั่งเปา ไม่รู้เหมือนกันครับ
ไม่รู้เหมือนกัน
อืม
ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำ
ว้าว เป็นไงบ้างครับ
ฮัลโหลสวัสดีวันที่7ครับ ตอนนี้เราตื่นสายกันมาก เดินเวลาประมาณ บ่ายโมงครึ่ง เรากำลังจะขึ้นรถไฟไปไหนกันนะ ปอนั่งดิ ไม่เอา เรากำลังจะไปไหนนะ COEX Mall นั่งดิเนี่ย
คนท้องคนท้องอีนั่งดิ
เราจะไป COEX Mall กัน
อีไม่มีคนท้อง
อีไม่ได้ท้อง อีไม่ได้ขี้ เราจะไป COEX Mall นะคะ COEX Mall นะคะ ตอนนี้เรามาถึง COEX Mall แล้วดูหนังสือ เราจะทำอะไรกันครับ
B1 กันครับหยอดไปแล้ว2,000มาต่อเลย ลงไปแล้ว ต้องกด
งั้นเอา B A A 1ไง
เอา
อ่านี่
แสดงว่าหมด เราเอา A4 นะคะกระดาษ
ฝาเปิดแล้วแป๊บหนึ่ง
นั่นเอง
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
นี่นะครับลงมาแล้ว แล้วก็ดูดขึ้นมา น่าจะใช้แรงลง นี่ มาแล้ว ไม่ได้ให้แบบ กระทั่งนะครับให้แบบซอฟต์ แล้วฝาก็จะปิด ปล่อยลงมา
ไหนโชว์ด้วย ดูโชว์ นี่
หวาน
ตัวนี้เขามีงาน อะไรไม่รู้สักอย่าง Big Korea ไป
Lego Minecraft
ขายไม่ได้
นี่นะครับฝั่งนี้ก็ทานอสตัวตลก
ธานอสฝั่งเขาเรียกธานอส อันนี้อะไร
อารมณ์ไหม
อันนี้เป็นแก๊ง มีทรอด้วย เปา ออปติมัส
ไม่ใช่กันดั้ม
อ๋อเหรอ ไป
โอ้ไม่รู้จัก
ไม่ครับไม่เลโก้เฮ้ ตอนนี้เราอยู่ที่งานอาหารที่ COEX แถวร้านอื่นยาวมาก มีแถวร้านนี้เมื่อกี้สั้นที่สุดเราเลยมาสั่งกินเป็นสเต็ก สเต็กคือ เจ๊มึงรอรับอีกอันหนึ่ง ดูหน้าตาสเต็กเรา มืดอ่ะ เออ โอ้หอมมากอ่ะ หอมมากๆ
อุ้ยอุ้ยเอาไปก่อน
หอมมาก เดี๋ยวเราจะมาชิมป๊า รับหน่อย เด็กๆอยู่ไหน ชิมกัน ชิมกัน ชิมเนี่ยชิม อ้วนมานี่มา ตอนนี้เรากำลังจะไปชิมกันนะครับ รอชิมสิ ตอนแรกคิวยังไม่เยอะเลย
ตอนนี้คิวเยอะมากๆถือว่าเราโชคดีมากๆนะครับทุกคน อย่าเอาเสื้อผ้าขึ้นมาสกปรกอย่านั่งด้วยนะสกปรก
งำด้วย เป็นไง
โอเคเลยนะ
เดี๋ยวงำไปแค่นั้นแล้วโอเคได้ไงวะ
มา
อืม
ก่อนหน้า คนแรกที่เขากำลังจะเอาอีกอันหนึ่งอะ พอเห็นอะ มามองข้างหลังนึกว่าแซลมอนสรุปมีเรียบแล
อืม อร่อย อร่อยไหมป่ะ อร่อยไหม ทางนู้นเป็นไงบ้าง อร่อยนะ เนื้อแม่งโคตรดีอ่ะ